ครั้งที่คิดจะรักใคร หรือเจอคนที่คิดว่าใช่ คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองดูไหมครับว่า รักครั้งนี้ใช้เหตุผลหรือความรู้สึกแบบไหน ที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่อีกครั้ง เริ่มต้นจากความคุ้นเคย ความสนิทสนม เริ่มต้นจากคำว่าเพื่อน แล้วค่อยเปลี่ยนสถานะเป็นแฟน จากคนรู้จัก จากการแนะนำของเพื่อน หรือจะเจอกันโดยบังเอิญ หรือจะเป็นแวบแรกที่คุณได้เห็น ทั้งหมดนี้ผมขอรวมทั้งการที่คุณเองเป็นคนจีบ หรือเป็นคนโดนจีบไปด้วยแล้วกันนะครับ คุณผู้ฟังครับ เราเคยได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะครับว่าเวลาเราชอบใครหรือรักใครสักคนเนี่ย เรามักจะได้ยินคำว่าตกหลุมรัก และก็ปลูกต้นรัก ไอ้คำหลังเนี่ยอาจจะดูเป็นคำเฉยๆนะครับ หรือไม่ทันสมัยเท่าไหร่ สำหรับยุคสมัยนี้ แต่ทั้งสองคำนี้ครับ ก็ยังถือว่าเป็นพื้นฐานของการเริ่มต้นของความรักอยู่ดี ความรักที่แท้จริงครับ มันควรเป็นแบบไหนกันแน่ จนบางทีตัวเราเองนะครับ ก็เกิดความสงสัยอยู่เหมือนกัน และก็หาคำตอบให้กับมันอยู่บ่อยครั้ง จนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความรักที่แท้จริงเนี่ย แบบไหนคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับมัน และจุดเริ่มต้นของความรักที่แท้จริงนั้น มันคือแบบไหน คือการตีความที่แตกต่างกันออกไป อยู่ที่ใครจะมองเห็นในมุมไหน วันนี้เรามาลองฟังกันดูนะครับว่าทุกครั้งที่เราเริ่มต้นจะรักใคร จุดเริ่มต้นในแต่ละครั้งของเราเป็นแบบไหน แล้ววันนี้ครับขอเริ่มต้นที่การตกหลุมรักก่อนละกัน เพราะว่าคำนี้น่าจะเป็นคำที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และเคยสงสัยไหมครับว่า วันนี้ที่เรารักใครสักคนหนึ่ง เรารักเขาจริงๆจากข้างใน หรือแค่กำลังตกหลุมรักกันแน่ เพราะว่าการตกหลุมรักครับ เหมือนกับคุณกำลังตกอยู่ในภวังค์บางอย่าง ที่คุณไม่สามารถควบคุมความรู้สึกมันได้ การแสดงออกมาแบบไม่รู้ตัว ไม่ทันตั้งตัว จริงๆแล้วเนี่ย การตกหลุมรักครับ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าหัวใจของคุณพองโต เหมือนมีพลังบวก มีความสุขแบบสุดๆในช่วงเวลานั้น จะมีความรู้สึกใจวิววิว และอ่อนไหวไปพร้อมๆกัน รู้สึกถึงความพิเศษ แต่การตกหลุมรักก็สามารถสร้างบาดแผลไว้ให้กับคุณไว้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ เพราะอะไรนั่นหรอ เพราะคุณเลือกไม่ได้หรอกนะครับว่า เพราะคุณจะตกหลุมรักแบบไหน จะตกหลุมรักใคร เพียงเพราะอารมณ์และความรู้สึกมันพาคุณไปไกลแล้วนั่นเอง การกระทำของคุณจะยิ่งไกลออกไปเรื่อยๆครับ จนคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ และความเป็นตัวตนของคุณเอง คุณก็จะควบคุมมันไม่ได้ด้วยเช่นกัน เหมือนคุณกำลังหลงอยู่กับอะไรบางอย่าง มันมีแรงดึงดูดครับ มันทำให้คุณรู้สึกว่าอยากทำสิ่งนั้นซ้ำๆ และก็มากขึ้นมากขึ้น และการตกหลุมรักครั้งนี้ครับก็เหมือนที่ว่าคุณกำลังพยายามครับค่อยๆเอาตัวเองลงไปอยู่ในหลุมนั้นของคนที่คุณกำลังแอบรักของคนที่กำลังตกหลุมรักหรือคนที่คุณรู้สึกว่าคนคนนั้นเป็นคนพิเศษ และในวันหนึ่งครับคุณจะเจอความผิดหวังที่เกิดจากการคาดหวังของตัวคุณเองมากเกินไป และคุณจะไม่มีทางเรียกร้องอะไรได้อีกเลย เพราะอะไรเพราะจุดเริ่มต้นมันไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมๆกันไงครับแต่มันเกิดขึ้นเพียงแค่ใครคนหนึ่งเพียงฝ่ายเดียว การตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งครับก็อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับว่าเหมือนมันอยู่ ในภวังค์บางอย่างเหมือนคุณกำลังตกอยู่ในภวังค์บางอย่าง ถ้าเราเผลอตัวตกลงไปเราอาจจะไม่รู้เลยนะครับว่าทางขึ้นจากหลุมนั้นเป็นแบบไหน มันจะมีทางขึ้นมาหรือเปล่าหลุมนั้นจะกว้างพอให้เรามีอากาศหายใจหรือไม่หรือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราตกลงไปแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไง ถ้าวันไหนเมื่อเราตกลงไปแล้วเราอยากขึ้นมา มันจะมีทางสำหรับเราหรือเปล่า คุณลองคิดตามไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรายิ่งพยายามที่จะขึ้นมาแต่อีกคนหนึ่งพยายามที่จะดึงเราเอาไว้ล่ะ เพียงแค่เราอยากมีอากาศหายใจในวันหนึ่งเราอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างอยากจะใช้ชีวิตส่วนตัวบ้าง เราจะทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราเองนั้นจะรู้สึกอึดอัดทรมานจนอยู่ในหลุมนั้นไม่ไหว และในทางกลับกันนะครับ เมื่อคุณตกลงไปอยู่ในหลุมหลุมนั้นและคนที่เขาเป็นคนขุดหลุมนั้นเอาไว้ เขาพยายามที่จะออกจากคุณ พยายามที่จะขึ้นจากหลุมโดยทิ้งคุณไว้ในหลุมนั้นเพียงคนเดียว โดยที่ไม่มีวิธีการที่จะขึ้นจากหลุมไม่มีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้กับคุณ เรียกว่าไม่มีแนวทางอะไรเลยดีกว่า กลับกลายเป็นคุณเองที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวและจมอยู่ในหลุมรักหลุมนั้นเพียงลำพัง อย่าลืมนะครับเมื่อวันหนึ่งที่คุณต้องตกอยู่ในหลุมหลุมนั้นคนเดียวคุณอาจจะเจอแรงกระทบมากมายจากทางคนรอบข้างจากทางสังคมต่างๆที่จะคอยทับถมคุณเหมือนกับน้ำกำลังจะท่วมหลุมหรือว่าดินข้างบนค่อยๆที่จะ กลบตัวคุณ ไม่ให้คุณออกมาได้ และลองคิดตามนะครับว่าคุณจะหาทางออกนั้นมันอย่างไรเมื่อต่างคนต่างจะคอยหาวิธีทำให้ตัวเองหลุดรอดออกจากหลุมรักครั้งนี้ เอาจริงๆครับการตกหลุมรักไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยให้มองกันง่ายๆครับถ้าคุณกำลังตกหลุมรักคุณก็จะเหมือนคนที่กำลังคลั่งรักจะเป็นคนที่ประเภทช่วงแรกๆจะรู้สึกว่ามีความรักรู้สึกคึกคักหรือจะคอยมองหาแต่คนคนนั้นอยู่ตลอดเวลามีความคาดหวังค่อนข้างสูงยอมทุกอย่างเพื่อที่จะได้รัก การตกหลุมรักครับเป็นการพัฒนาความรู้สึกผูกพันและความรักอย่างแรงกล้า ความต้องการที่จะคบกับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าคนนี้มีเสน่ห์มากๆเป็นคนที่พิเศษสุดๆแต่ คุณผู้ฟังครับ บาดแผลที่น่ากลัวในครั้งนี้ครับ บาดแผลที่คุณเป็นคนก่อขึ้นมาเอง บาดแผลที่คุณเป็นคนทำตัวเอง ถึงเวลานั้นถ้าคุณอยากจะออกจากภวังค์หรือหลุมรักแห่งนั้น มันก็ยากเกินจะทนไหวครับ ถึงแม้ว่าคุณจะออกมาได้ คุณก็จะมาพร้อมกับบาดแผลของความเสียใจอยู่ดี ไม่ใช่ว่าการตกหลุมรักของคุณจะไม่ดีนะครับ หรือว่าคุณจะทำไม่ได้ เพราะความรู้สึกระหว่างทางของความรักมันคือการได้รักครับ การได้รักใครสักคน การที่เราตกหลุมรักใครสักคนก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับ ในการเริ่มต้นความรักดีๆ อย่างน้อยครับ ช่วงนั้นก็ทำให้หัวใจของคุณแฮปปี้แบบสุดๆ ถึงแม้ว่าวันหนึ่ง คุณผ่านจุดนี้ไปได้ ก็เท่ากับคุณจะได้รู้จักกับความรักมากขึ้น และรู้จักตัวตนของตัวเองมากขึ้น และคนที่คุณรักมากขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญครับ คุณจะตกหลุมรักตกภวังค์แห่งรักของใครกี่คนก็ได้ แต่อย่าลืมที่จะตกหลุมรักตัวเองด้วยเหมือนกัน ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ เพราะชีวิตคิดอะไรได้มากกว่านั้น สวัสดีครับ